สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าๆครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ตีปลาช่อนเหมือนเดิมอากาศดีด้วย มากับนี่ท่านนี้เลย อาจารย์มนตรีครับเดี๋ยวพากันล่อกันแถวบ้านพอ ครึ่งวันนะวันนี้เอาจัดไปเจอหมายแรกวันนี้ก็ตรงนี้ก่อนเลย เป็นคลองธรรมชาตินะ ถ้ามีตัวก็โดนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ติดตามผลงานกันชมกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวโอเค ค่อยๆลากมา อยู่ปะ น้ำพังเลยน่าจะอยู่ สวย
อ๋ออยู่
อยู่อยู่อยู่ตามอยู่นั่น ฝั่งนี้ป่ะมาฝั่งนี้ป่ะ เนี่ยผมว่าตรงนี้ฝั่งนี้น่าจะโดนว่ะ หมายดีจัด จานต้องหมุนเร็วกว่านี้เว้ย เสียดายกัดทั้งสองตัว หมายข้างประตูน้ำนะ โดนแล้วครับ โอ้โหแต้มแรก ไอ้ยะ แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้วอาจารย์ โอ้โหแต้มแรกครับ นี่ หน้าเขื่อนครับปลาช่อน ไอ้แว้นมาทักทายแต่เช้าเลยแว้น อุ้ยอุ้ย นี่ไอ้แว้นมาทักทายพวกเราครับ ผลงานพลังใบค่ายใบเทพอ๋อเป็นไง เช้าเช้าครับ เนี่ยเป็นร่องน้ำเล็กๆหน้าเขื่อนนะ ตีไม่กี่ไม้เองเสร็จโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมผลงานกันต่อ อ่ะ ขอดูหน่อยเร็วขอดูหน่อย นี่เร็วมา ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ เลสนี่เร็ว มา ไอ้ตัวนั้นน่ะ มาเร็ว มา ขอจับหน่อยดิ โอ้ยไม่ให้จับ